โทษนะคะพี่เที่ยงนี้กินอะไรยังคะ
กินแล้วค่ะ
แล้วมื้อเย็นนี้อยากกินอะไรดีคะ
กะเพราไข่ดาวค่ะ
เดี๋ยวเจ้ไปทำกะเพราไก่มาให้ชิมนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวหนูมาพี่เขาอยากกินกะเพราไก่ไข่ดาวหลายคนชอบกินกะเพราไก่เนาะ วัตถุดิบพอแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลย เฮ้ย อืมเงียบโอ้น่ากินจังเลยที่เหลือเดี๋ยวเราจะใส่ถุงไว้นะเผื่อพี่เขาจะเอาไปกินต่อ เสร็จแล้วค่ะกะเพราไก่ไข่ดาวไปให้พี่เขาชิมกันฝนเริ่มเม็ดปล่อยๆด้วยทุกคนมันจะต้องรีบละนี่ไงเจอแล้วพี่เขารอด้วยพี่คะมาแล้วรอนานไหม
ไม่นานค่ะ
เราเลิกงานกี่โมงอะคะ
ไม่นานห้าโมง
เลิกงานห้าโมง
ทำกับข้าวใช่ไหม
ใช่พี่ชิมให้หน่อยได้ไหมมือใหม่หาทำกับข้าว
เออมือใหม่ชิมดูก่อนนะ
ได้
อร่อย
จริงเหรอ
ไม่เหมือนฝีมือเก่าเลยนะไม่ใช่เหมือนฝีมือใหม่นะเนี่ย กินดูดิอร่อยจริง
รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะเหมือนกะเพราค่ะ
<laughs> อร่อยเหมือนกะเพราแบบนี้เป็นแม่บ้านได้ไหมคะพี่
ได้ได้
โอเคเลิศอันนี้พี่เอามาฝากน้องด้วยเป็นข้าวเย็นได้เลยอันนี้มีน้ำมาให้อีกแพ็คหนึ่ง ขอบคุณนะคะสาช่วยชิม <laughs> ทำได้เลยนะ
ทำได้เลยเป็นแม่ค้าได้เลย
มีแต่คนชมว่าอร่อยเดี๋ยวจะทำบ่อยๆแล้ว ทำแต่กะเพราได้แหละ